On นะฮะแค้นเสน่หาก็เพิ่ง
เออ
on air เมื่อวานวันแรกแต่ผมยังไม่ได้ออกไปเพราะว่ายังยังยังเด็กอยู่ในเรื่องยังเพิ่งเกิด
ก่อนแอร์ ใช่
ยังเพิ่งเกิด
<laughs> ครับผมก็เดี๋ยวรอติดตาม feedback ไอ้ feedback อีกทีว่าแบบเป็นยังไงก็แต่โดยที่ได้ข่าวมาเมื่อวานที่ on air วันแรกทุกคนก็บอกว่าสนุกสนานครับ
อืมเห็นว่าตอนนี้เราเราจะเป็นรายต่อไปที่ช่องกำลังจะดันขึ้นมาครับเป็นไงบ้างรู้สึก
มัน
เป็นพระเอกเบอร์หนึ่งอะไร
ยังไงบ้าง
จริงเหรอได้ข่าวโอ้โหก็ก็ถ้าถ้าเป็นข่าวงั้นก็ยินดีครับคือเราก็ต้องดีใจอยู่แล้วถ้าแบบผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องงานงานและก็อาชีพของเราที่เราทำอยู่ครับก็ดีกว่าไม่สนับสนุนแต่ทุกคือผู้ใหญ่ที่ช่องเขาสอนมาอยู่แล้วว่าเขาเขาไม่ได้แบบดันใครหรืออะไรมากกว่ากันคือเขาปลูกฝังเรามาอย่างนั้นคือทุกคนมีโอกาสเท่ากันแต่ช่องก็ผลักดันเหมือนกัน
อย่างเงี้ยเออ
เรื่องหัวใจ
ครับ
เรื่องหัวใจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เรื่องหัวใจเป็นไงบ้างก็โล่ง อยู่คนเดียวครับอยู่คนเดียวดีกว่าครับ
โล่ง แต่ว่าก่อนอันนี้มีมีอยู่แล้วแล้วเราไม่สบายใจ
ก็ก็มีเคยก็เคยมีแฟนนะครับก็ไม่ไม่ใช่แบบไม่สบายใจมันก็มีมีดีมีไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ณตอนนี้ก็
เออ
happy กับการใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีก่อนที่จะไปดูแลคนอื่น
คืออย่างนี้แสดงว่าเราเข็ดกับความรักหรือไงหรือเปล่า
ไม่ได้เข็ดไม่ได้กลัวครับแต่ก็คืออย่างที่บอกมันก็มีสองมุมมี happy บ้างมีทุกข์บ้างมีสุขบ้าง
โดนช่องเบรกหรือเปล่าครับเรื่องความรัก
เรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยว่าเราเขากำลังจะดันเราเราเราห้ามมีแฟนนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับช่องเขาก็ ไม่มีนะคือคือเราเราถ้าเรามีแฟนเราก็อายุผมก็อายุจะสามสิบแล้วก็ไม่มีการมีแฟน
อืม
<laughs> การมีแฟนก็คงไม่ใช่เรื่องมีปัญหาถ้าเราจะมีจริงจังไม่ได้ไปมีเล่นๆเราการที่จะคบใครสักคนนะฮะก็ทางช่องก็ไม่ได้แบบว่าอะไรแต่เราต้องแบบดูแลภาพลักษณ์ให้ดีทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามกฎเกณฑ์
เออ
อืมแล้วตอนนี้ก็มีมาจีบจีบเราบ้างไหมหรือว่าเราไม่ไม่มีคุยไม่มีอะไรเลย
ไม่มีครับไม่มีผู้หญิงไม่มีครับผม
อยู่กับเพื่อนตลอด
ครับอยู่กับเพื่อนอยู่กับพ่อแม่ด้วยครับ
ใช่อยู่ โอเคแล้วเนาะ
ยัง
<laughs> อะไรกัน
อ่ะพระเอกเนาะบอกว่าพระเอกหน้าใหม่ๆมาคลื่นลูกใหม่มาแล้วดัง
หน้าใหม่ๆมาครับ
ลูกใหม่มา
มากห้าจุดห้าเทพแล้วเหมือน
ตอนเนี้ยในช่องสามแบบเขาจะแข่งกันมาก
ดี
กระแสเราก็
เลยหลาย
ก็
จะหายหายไปอะไรเงี้ย
ก็ก็ก็ดีมันก็เป็นแบบอย่างนี้อยู่แล้วมันก็ต้องมีแบบมีคนดังมีมีมีไม่ดังคือมันก็เป็นปกติอยู่แล้วในวงการบันเทิงนะฮะก็ใครดังแล้วก็ดีใจกับเขายินดีกับเขาก็ก็ดีครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร
แต่มันอาจ มันอาจจะยังไม่ถึงแบบตาเราอะไรอย่างนี้
อ๋อแต่ก็ไม่ไม่เป็นไรครับเราก็ทำงานคือแค่คนชอบผลงานที่เราทำเราก็โอเคนะแบบทำงานเล่นออกมาแล้วคนแบบไม่ว่าหรือแบบชอบในงานเราเราก็ผมก็
อืม
happy แล้วนะ
อืม
ทำอะไรเลยนะ
ผม
ไฟแดงไปทำอะไร
ครับผม
ไปหมดแดงไปทำอะไรมาเป็นสิว
ซิลครับผม
สิว
สิวหนุ่มๆเนาะ
ครับผม ครับผม
พี่หมดไวแล้วแหละ
ซิลแก่ครับผมผมผมแก่แล้วนะครับ
เออ
ครับผม
ไม่ได้ทำอะไรกับหน้านะไม่มี
ครับผม
รอแล้วก็เรา
ทำให้ ทำให้มันผมว่าผมก็ทุเรศขึ้นนะ
เออ
ไม่ได้ไปอัพหน้ามาหรือไม่ได้
ครับผมไม่มีอัพโหลดดาวน์โหลดอะไรทั้งสิ้นครับผม
อืม
ธรรมชาติ
ลงโทษครับ
เออ
ลงโทษผมครับที่สิวเนี่ยแหละครับไม่ได้แต่งหน้ามาผมก็อายผมเหมือนกัน
มีบ้างไหมที่แบบเออแบบอยากไปทำอะไรเพิ่มบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมให้เราดูดีขึ้นอะไร
เออ
อืมอยากไปทำอะไรเพิ่มอยากเล่นฟิตเนสอ่ะตอนนี้ผอมแต่แบบข้อมือเจ็บใช่ก็เลย
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แบบเล่นอะไรไม่ได้